เราจะมาไหว้หุ่นพยนต์ตาแฉะกันนะคะ ที่ไร่เนาะ รถจอดได้แค่นั้น ป่าเขาลำเนาไพร เดินไปอีกไกลไหมลูก ถ้าเอามอไซค์ลงมาได้เนี่ยเนาะ ฮะ เอารถวิบากลงมานั่นเอง <laughs> ต้องมีวิบากคันหนึ่ง โอ้ ต้องเอามอไซค์มาแล้ว ครั้งหน้าต้องเอามอไซค์มาแล้ว แม่ถูกหวยนี่ได้เอามอไซค์ลงมากันนะ อ๋อ นั่นไงที่เขาจุดธูปใช่ไหมลูก ฮะ โอ้โห ถ้ามีน้ำนี่ดีเลยเนาะหนูเนาะ อ๋อ ไฟไหม้ ไฟไหม้ขอนไม้